พูดถึงธุรกิจ Chemical อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า Chemical เรายังอยู่ใน Trough นะครับและ Trough นี่ก็ต้องถือว่า ก็ยังเหนื่อยอยู่นะครับแต่ดีขึ้นกว่าไตรมาส 4 ปีที่แล้วไหม ดีขึ้นนะครับถ้าดูผลประกอบการของเราเนี่ยเทียบกับไตรมาส 4 ไตรมาส 1 ไตรมาส 2 จะเห็นว่าผลประกอบการเราดีขึ้นมาโดยตลอดนะครับขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับแต่ถามว่ายังอยู่ใน Trough ไหมของ Chemical ยังอยู่ใน Trough นะครับ อีกเรื่องนึงก็คือธุรกิจอันใหญ่อันดับ 2 ของเราก็คือทางด้าน Cement and Building Material ก็คือของพี่หนุ่มของพี่บ๊วยรวมกันเนี่ยนะครับ ถามว่าเป็นอย่างไร ในประเทศไทยเองเนี่ย งบประมาณมาช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ ในเรื่องของ Volume เนี่ยก็เหนื่อยนะครับ ในส่วนของ การก่อสร้าง Real Estate ที่เป็นระดับ Medium to Low Segment อันนี้การปล่อยสินเชื่อก็ลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ย Volume ลดนะครับ แต่ว่าพี่หนุ่มพี่บ๊วยเนี่ยมี Performance ดีขึ้น ยอดขายจะลงนะครับแต่ Performance ดีขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวพี่หนุ่มจะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่หลักๆก็คือว่าเราก็เพิ่มความฟิต ความฟิตนี่สำคัญนะครับเราก็เพิ่มความฟิตในเรื่องของการลดต้นทุนพลังงาน นะครับเรื่องของพวก Alternative Fuel ต่างๆเนี่ยเราก็ใช้ขึ้นมาได้เยอะมากนะครับ เศรษฐกิจรอบบ้านเราล่ะเป็นอย่างไร SCG เนี่ยอยู่ในอาเซียนเนี่ยมากเกือบครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในเศรษฐกิจรอบบ้านเนี่ยถ้าดูเวียดนามดูอินโดนีเซีย ก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับ จะเห็นว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเขาเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับเมืองไทยเราอาจจะช้ากว่าเขาเยอะนะครับ ก็เป็นปัญหาที่เราต้องปรับตัวแต่ข้อดีของเราคือว่าในส่วนของ Regional เริ่มดีขึ้นนะครับ ในส่วนของ ในภาพรวมของ SCG เองเนี่ย Q2 เราก็ยังมีผลกำไรอยู่ที่ 3,700 นะครับ อันนี้รวมมาบแท้งค่าใช้จ่ายมาบแท้งที่เกิดไฟไหม้ไป ถ้าบวกอันนี้กลับเนี่ยก็ขึ้นไป 4,100 นะครับ ก็เห็นว่าไม่ได้แย่เลยนะครับคือมาบแท้งสุดท้ายเราไปเคลมประกันได้ เป็นส่วนใหญ่แล้วกันเดี๋ยวพี่เปิ้ลคงเล่าให้ฟังนะครับแต่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าเศรษฐกิจเนี่ยถึงแม้ว่าภาพรวมไม่ค่อยดี แต่การต่อสู้การปรับตัวการ ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเดี๋ยวเรามีมาเล่าให้ฟังนะครับมันก็ช่วยแก้สถานการณ์ได้ ไปค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวตรงนี้ก็เป็นประเด็นหลักครับ เรื่องความฟิตทางธุรกิจนะครับอย่างแรกคือบริหารต้นทุนพลังงานอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับตรงนี้จะสร้าง ความเข้มแข็งในธุรกิจในระยะยาวเรื่องถ้าเกิดเราสามารถเปลี่ยนต้นทุนพลังงานใช้โซล่าใช้ ไบโอแมสได้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้ธุรกิจเราเข้มแข็งแน่นอนนะครับ เรื่องที่สองเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เราจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือโฟกัส โฟกัสทางธุรกิจ ธุรกิจไหนไม่ perform ต้องหยุด นะครับ ต้องเรียกว่าต้องหยุดเลยนะครับ ธุรกิจไหนที่ perform ดี double down อัดเข้าไปเพิ่มนะครับ transform นะครับ เรื่องโฟกัสทางธุรกิจตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ การเปลี่ยน portfolio ทางธุรกิจนะครับ ในเรื่องของการปรับปรุงการกระจายสินค้า การจัดเก็บ คนส่วนใหญ่มักจะมองว่าคุณต้องลดต้นทุนการกระจายสินค้า ลดต้นทุนอย่างเดียวไม่พอนะครับ ในสถานการณ์ธุรกิจแบบนี้ มันต้องการความรวดเร็วนะครับ ลูกค้าเนี่ยต้องการของในปริมาณที่เหมาะสม เท่านั้น เราไม่สามารถที่จะเอาถูกแล้วก็คุณเอารับไปเยอะๆเป็นไปไม่ได้ นะครับ ต้องส่งเข้าไปให้ถึงที่ด้วยนะครับ เรื่องการปรับปรุงการจัดเก็บการกระจายสินค้าเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ การเข้าถึงลูกค้าได้ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรื่องที่ 4 อันนี้ไม่ได้โหนกระแสเราทำมานานแล้ว เรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพโดย AI ของพี่แสงเองเนี่ยนะครับ เราเริ่มจากอุตสาหกรรมก่อน เริ่มจากโรงงาน จริงๆเดี๋ยวพี่แสงเล่าได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ขายแค่เม็ดพลาสติกแล้ว เราขาย solution เรื่องของAI แพลตฟอร์มตัวนี้ไปให้กับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆได้มากมายนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เรื่องที่ 5 เป็นเรื่องของ solution ครั้งนี้เนี่ยจะเห็นว่าผมขอเสนอปูนเต็มไปหมดเลยนะฮะพี่หนุ่มเตรียมมานะฮะ ปูนแรด ทำไมต้องเป็นปูนแรด เดี๋ยวลองสืบหาดูนะครับว่าทำไมเราถึงมีปูนแรดเรามี low carbon cement อันนี้เราพูดมาเยอะแล้วนะครับ เราถ้านับจากวันที่เราประกาศว่าเราขาย export ได้เนี่ยนับถึงวันนี้ accumulate มา1 ล้านตันแล้วนะครับ เรื่อง low carbon cement ที่ส่งออกไปอเมริกาเนี่ยมันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ช่วยเราชัดๆเลย เรามีปูนเบส เรามีปูน Five Star เรามีปูน Adamax สิ่งเหล่านี้คือการปรับตัวทางธุรกิจที่เราส่ง solution แล้วก็ที่สำคัญคือโม่เล็กครับ ทำไมโม่เล็กถึงสำคัญ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่ต้องการมี waste ของทรายของหินของ ปูน เขาต้องการแค่เทลานแค่นี้เขาเอาแค่โม่เดียว เขาเอาแค่ครึ่งโม่ พวกนี้คือสิ่งใหม่ๆที่เราต้องตอบโจทย์นะครับ การปรับตัวทางธุรกิจเนี่ยสำคัญมากๆ แล้วก็ 5 เรื่องที่เราเร่งสร้างความฟิตทางธุรกิจ แล้วก็ต้องเร่งทำต่อไป
ในส่วนของรายได้นะคะในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ค่ะอยู่ที่ ประมาณ 128,000 ล้าน ก็โตขึ้น 3% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะในกำไรอย่างที่พี่โป้งเรียนไปนะคะกำไรถ้าดูกันตั้งแต่ไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้วเนี่ยก็จะเห็น แนวโน้มนะคะที่ดีขึ้นนะคะก็ไตรมาสที่2เนี่ยอยู่ที่ 3,700 ล้านนะคะก็อย่างที่พี่โป้งเรียนเนี่ยในไตรมาสนี้เรามีการ book ตัว ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวกับตัวบริษัทมาบแท้งนะคะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ไปนะคะก็กระทบตัว Bottom Line เราประมาณสัก400ล้านนะคะบวกตัวนี้กลับไปเนี่ยกำไรในไตรมาสที่2ก็อยู่ที่ประมาณ 4,100 ล้านค่ะในครึ่งปีแรกนะคะ6เดือนแรกของปีนี้ในส่วนของรายได้เองต้องถือว่าเสมอตัวนะคะก็อยู่ที่ 252,000 ล้านนะคะของกำไรเนี่ยเมื่อวานนี้พอเราประกาศผลประกอบการไปเนี่ยก็จะเห็นพาดหัวข่าวกำไรดิ่ง 75% นะคะจริงๆไม่อยากให้ตกใจกับตัวเลขนั้นมันมีเบื้องหลังของตัวเลขตรงนั้นอยู่นะคะถ้าพี่ๆสื่อมวลชนจำได้เนี่ยไตรมาสที่ ครึ่งแรกของปีที่แล้วเนี่ยเรามีการบุ๊กกำไรพิเศษจากการปรับมูลค่ายุติธรรมของบริษัทตัวที่เราไปรวมกับทาง SCG JWD นะคะอันนั้นเป็นรายการหนึ่งในไตรมาสที่1อันที่2ก็คือตัว ที่เรามีการปรับมูลค่ายุติธรรมของบริษัทน็อกน็อกของเรานะคะ2รายการนั้นรวมกันเนี่ยก็หมื่นกว่าล้านบาทนะคะถ้าถอดตรงนั้นออกเนี่ยจริงๆกำไรของปีนี้เนี่ยครึ่งแรกเนี่ยก็ ปรับตัวลดลงแต่ไม่ได้ลดลงถึงกับ 75% นะคะแต่ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยถ้าลงดูไปลึกๆในแต่ละธุรกิจของครึ่งปีแรกของปีนี้ธุรกิจเคมีคอลอย่างที่พี่โป้งเรียนเราทราบกันอยู่แล้วอยู่ในช่วงของที่เราเรียกว่าเป็น trough นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย6เดือนแรกของธุรกิจเคมีคอลเนี่ยก็ปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับ6เดือนแรกของปีที่แล้วแต่ธุรกิจอื่นๆทุกๆธุรกิจเนี่ยต้องเรียนว่าปรับตัวดีขึ้นทั้งหมดนะคะเมื่อเทียบกับ6เดือนแรกของปีที่แล้วค่ะ การดำเนินงานธุรกิจในต่างประเทศของเราเนี่ยก็อยู่ที่ 111,000 ล้านนะคะก็ 44% ของยอดขายถ้าดูจากอาเซียนอย่างเดียวนะคะอาเซียนโตขึ้น 9% นะคะ 9% เนี่ยหลักๆมาจากเรื่องของตัว LSP ที่เรามีการขายสินค้าในช่วงต้นปีนี้นะคะเรื่องของนวัตกรรมสินค้าใหม่ๆนี้ก็ 38,000 ล้านก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะคะเป็น 20% ของยอดขายแล้วก็ตัว Green Choice เนี่ยก็อยู่ที่ 54% ของยอดขายรวมค่ะ ก็กระแสเงินสดต้องเรียนว่ายังแข็งแกร่งนะคะเรามีเงินสดคงเหลือณสิ้นเดือนมิถุนายนเนี่ย 78,000 ล้านนะคะก็ จริงๆตัวเลขอันนี้ที่ไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวเล่าให้พี่ๆสื่อมวลชนฟังก็คือเรื่องของการใช้จ่ายเงินลงทุนของเรานะคะก็ครึ่งปีแรกปีนี้เราจ่ายเงินไปสำหรับพวกการลงทุนในโครงการต่างๆเนี่ยประมาณสัก 17,000 18,000 นะคะก็อย่างที่เคยเรียนพี่ๆไปเนี่ยทั้งปีนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในเป้าหมายของเรานะคะที่ว่าค่าใช้จ่ายในการลงทุนพวกนี้ก็อยู่ประมาณสัก 35,000 ล้านถึง 40,000 ล้านบาทค่ะ ปันผลระหว่างกาลนะคะ 2.50 บาทต่อหุ้นนะคะก็คิดเป็นถ้าเราในภาษาการเงินเรียกเป็น payout ratio นะคะก็อยู่ที่ 49% นะคะก็ เดี๋ยวก็จะมีการจ่ายจริงวันที่ 23 สิงหาคมค่ะจบแล้วค่ะพี่โอ